ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านพ่อต่วนขนมไทยนะคะ อันนี้เป็นสาขาหนึ่งนะ ขนมขึ้นชื่อก็คือขนมศิลาอ่อนที่คล้ายๆกับขนมเปียกปูน เดี๋ยวลองชิมกันว่าจะต่างกันยังไงนะ แล้วเราก็ซื้อข้าวฟ่างมาด้วย ข้าวฟ่างก็หากินยากเนอะ ต้องมาภาคใต้ แล้วก็ขนมขี้มัน ขนมน่ากินเยอะมากๆ แต่ว่าลองชิมสามกล่องก่อน อืม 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 ว้าว เขาคล้ายๆขนมเปียกปูนแหละ แต่ว่าจะมีความหนึบๆดึงๆเหมือนขนมชั้นนิดๆผสมกัน แล้วก็หอมใบเตย มีความมันของกะทิปานกลาง หวานน้อย แล้วก็เคี้ยวสนุก มันไม่ได้ละลายไปแบบเปียกปูนเลย แต่ว่ามันจะหนึบๆคล้ายขนมชั้นนิดๆ ว้าว อืม
เนื้อเขาดีอ่ะ เนื้อมันเนียนนุ่มอ่ะ
อืม อืม ต่อมา
สมกับชื่อร้าน
ขี้มันใช่ไหม ขี้มันน่าจะเป็นการเอากะทิไปคั่วให้แห้งเหรอ อ่า หน้าตาเขาก็จะคล้ายกะละแมเหมือนกันนะคะ ยืดๆหนึบๆดึงๆ กิน อืม เนี่ย มันมีความหอมแบบเคี้ยวๆ ขนมขี้มันเนี่ยค่ะ รสสัมผัสเขาจะคล้ายๆกับกะละแมนะ แต่ว่าเบากว่าแล้วก็นุ่มหนึบ เขาเอากะทิไปเคี่ยวกวนจนมันงวด แล้วก็เป็นเหมือน crumble กรอบๆแห้งๆ แล้วก็ใส่หอมแดงซอยเข้าไป กลิ่นมันจะคล้ายๆกับเวลาเรากินขนมหม้อแกง แต่ว่าได้ความมันกรอบจากกะทิกวนจนแห้งที่ออกมาเหมือน crumble แล้วเขาก็ใส่ถั่วไปด้วยนะ อืม แล้วก็กินกับเจ้าแป้งขนมกวนที่มันนุ่มๆยุ่นๆ อันนี้ก็ดี
แปลก
อันนี้ก็ดี
เป็นขนมที่แปลก
จำได้เราเคยกิน
มันมีความคล้ายสาคูด้วยนะ
เพราะมันมีถั่ว
เออ กับ
หม้อแกงเพราะมันมีหอมแดงซอย
หอมแดง
แต่อร่อย อ่ะ ต่อมากินข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างก็กินกันบ่อยเหมือนกันเนอะ อืม นี่หอมน้ำตาลมะพร้าว
อืม
สุดๆไปเลย แล้วก็มีเม็ดข้าวฟ่าง หนุบๆๆ อืม อร่อยจริง อร่อยจัง
แหมเนาะ
เจ๋ง เนี่ยคือดีมาก ฉัน ฉัน
ฉันชอบอันนั้นมากเลยเหรอ ฉันว่ามันแปลกมากเลย
<chuckles>
มันแปลกอืม
ฉันว่ามันแปลกดี
แต่ก็อร่อยดี
มันซุปเปอร์มีเอกลักษณ์มากเลยนะแล้วเราก็ไม่ได้กินกันได้บ่อยๆนะ
อืม
ขนมเนี้ย
ใช่ ๆ
อืม
ยังไม่นับว่าร้านที่มีขาย
อืม
จะทำอร่อยหรือเปล่าด้วย
ใช่ๆ
แต่ร้านนี้อร่อย
อืม อร่อยอ่ะ แกไม่ชอบเหรอ นี่มันถั่วนะ
ใช่ฉันก็ชอบแต่ว่ามันก็แปลกแล้วก็ฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดกินไอ้นี้ไปอีกก็ หลับ
ฉันทึ่งกับการที่เขาเอากะทิมาเคี่ยวจนมันเป็นงวดแล้วก็กรอบๆได้ขนาดนี้อะ
อืมอ๋อกรอบๆคือกะทิเหรอเนี่ยขอชิมหน่อย
แต่มันก็ไม่กรอบแฮะ เขาก็เลยใส่ถั่วเข้าไป
อันนี้คือกะทิเหรอ
อืม อย่าลืมแวะนะคะ ร้านพ่อต่วนนะคะ
อ๋อ
อร่อยมาก
อืมอืม
จะโทรสั่งก็ได้เขามีส่ง แต่ไม่รู้ส่งไกลแค่ไหนนะ <laughs> กล่องละสี่สิบบาทเท่านั้น แกช่วยเอามือปัดไล่แมงหวี่ที่ลูกตาฉันได้ไหมอะ
โอ้แม่งหวีแบบรอบหัวแกเลยอ่ะ
เออ
บินเป็น